งูเห่าหลายโพด
ฝันเห็นงู
เออ แหวกออก แหวกออกเต็มเลย
งู
บัดมันเป็นหลุมอยู่เนาะ
หลุมงู
มีแต่ทอง มีแต่สร้อย สร้อยแหวนเต็มบ่อเลยนะ ฝันเมื่อวานนี่แหม
ยายอายุเท่าไหร่
50 เท่าไหร่วะ พ.ศ. 10 ไหม
นั่นน่ะ
50 เท่าไหร่วะ พ.ศ. 10
เออ พ.ศ. 10 เออ แต่ว่าฝันเห็นงูเต็มเลย
57 บ่
ฝันเห็นงูในท้อง
มันเป็นหลุม หลุม แหวกงูออก งูมันหลายงู โอ๊ย จักว่าจักหมื่นจักนี่
เป็นมันที่ 7887 นี่
ยังว่า
789 เลย
บ่ฮู้แล้ว
บ่ฮู้แล้ว
ตีเอาตัว
ตีเอาตัว
เออ
งวด 1 ธันวา
คนฝันตีบ่เป็น
คนฝันตีบ่เป็น
คนฝันซื้อไม่เคยถูกสักทีเนาะ
เอาคนฝันซื้อไปอยู่ที่นี่แหละมาบอก
บ่เคยถูกหวยจักเทื่อ
บ่เคยถูกจักเทื่อ ฝันเห็นงู
มันหลายอีหลี มันจักว่าจักตัวนะนะ มันแหวกแล้วมันก็มา แหวกแล้วก็มาน่ะ มันแหวกสุดท้ายมันเป็นหลุม มีแต่ทอง
งู ฝันเห็น
มันจะได้ลูก
แหวกงูออก
มันจะได้ลูก
แล้วก็แหวกออกหลุม
เออ มีแต่ทอง
ทอง
เอ้ย มีแต่สร้อยทองเลย
90
จักแล้ว
908
ตีเอาตัว ตีบ่เป็นเนาะ ฝันเมื่อวานนี่
ฝันเมื่อวาน
ฝันแต่เมื่อวานแล้ว
908 907
เออ
เออ ซื้อเอาเด้อพี่น้อง วันที่ 1 ธันวานี่
ไม่เคยฝัน
รวย รวย รวย
เออ